เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย คลิปที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำจนกว่าจะได้เห็นสินค้าจริง
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันทุกวันครับ แปลงนี้ถมเรียบร้อยแล้วนะครับ ถมสูงกว่าถนนครับ เป็นถนนลาดยาง เข้าซอยตรงร้านบ้านนอกมาแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ หรือเข้าซอยด้านเรือนแสงไทยก็ได้นะครับ เนื้อที่ แปดสิบ ตารางวาครับ ถมเรียบร้อย ถมสูงกว่าถนนด้วยครับ ขายเพียง ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ น้ำพร้อมไฟพร้อมครับ ติดถนนลาดยาง ห่างจากถนนลาดยางเส้น สี่ เลน แค่ หกร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็คือแยกจาก สี่ เลนเข้าซอยมา หกร้อย เมตรนะครับ ห่างโรงพยาบาลเอกชน สี่จุดหนึ่ง กิโลนะครับ ห่างโรงเรียนบุรีรัมย์วิทยาคม สี่จุดหก กิโล เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ปลอดภัยหายห่วง พิกัดที่ดินครับ อยู่บ้านหนองม่วง ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ แปลงนี้สวยๆนะครับ อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านแน่นอนนะครับ น้ำไฟพร้อม ถมเรียบร้อยนะครับ พร้อมปลูกสร้างได้เลยครับ อยู่ใกล้แหล่งความเจริญตรงนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ